ใจที่ดีมาก
หลาย ๆ อย่างที่เราไปสัมภาษณ์ในตีสิบอะทุกคนก็ต้องเข้าไปฟัง เพราะว่า อืม
ๆพูดต่อค่ะพี่
ทุกคนก็ต้องเข้าไปฟังครับ มันมีหลายอย่างที่เรามีความรู้สึกต่อแฟนคลับ ที่
ถ้า
ถ้าเปรียบเสมือนแบบคนสำคัญเหมือน
เอ่อ
ทุกคนก็คือญาติ ทุกคนก็คือมันมันมากกว่าคำว่าญาติพี่น้องเนาะเพราะว่าคอยช่วยเหลือพวกเราแล้วทำให้พวกเราเดินได้เหตุอันดับแรกคือเหตุให้พวกเขามาอยู่น้ำกันทำให้เราอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ได้ทิ้ง
อืม
เออขนาดแบบทุกคนก็เห็นแบบทุกอย่างมันก็มันก็เดินได้ขับเคลื่อนได้เพราะแฟนคลับ มันไม่ใช่แค่บอยแค่แอนนะครับ มันรวมถึงหลาย ๆ ชีวิตที่มาใช้ชีวิตอยู่กับเรา ทั้งวงของแอนยี่สิบกว่าคน แล้วก็วงขอ่งผมประมาณสามร้อยคน
ใช
ทุกคนได้รับพลังจากแฟนคลับ ผมอยากผมเชื่อว่ามันสิเป็นบุญกุศลที่กลับไปตอบแทนพี่น้องแฟนคลับที่เก่าครับ
แล้วทุกคนน่ะไม่ธรรมดาเชื่อว่าหลายๆชีวิตที่มาอยู่กับเราทุกคนคือเสาหลักของบ้าน
มัน แม่นครับมัน
ทุกคนยังเอาไปเลี้ยง
เพื่อแผ่ไปอีก
แมนยังไปเลี้ยงต่อครอบครัวเขาได้ไปอีกหลายๆคนมันก็โอ้ยซ้ำเหตุบุญไงบุญที่ดีที่สุดคือการทำบุญให้ให้ผู้มีพระคุณแล้วกับบุญที่เฮ็ดน้ำข้นเนาะเฮ็ดน้ำข้นเฮ็ดให้คนที่แบบทำให้คนเขามีโอกาส
ครับ พี่น้องสนับสนุนบอยกับแอน่นะแต่ว่ามันไม่ได้สิ้นสุดแค่บอยแค่แอนนะครับมันยังเผื่อแผ่ไปยังสองสามร้อยคนที่มามาหาอยู่หากินบางคนมาอยู่
เออ ใช ใช่ใช่ใช่
มาอยู่กับเราอ่ะ คือเรากับลูกน้องวงเฮาค่อนข้างที่จะ คิดอยู่ในใจเสมอแหละว่าว่าคือผมบอกเลย ผมบอยล้ำมาหลาย ๆ วงเนาะแอนก็อยู่มาหลายวง แต่มีความเชื่อมั่นว่าวงใจเกินร้อยอะเป็นวงหนึ่งที่มีความอบอุ่น แล้วก็
อืม
ทุกคนค่อนข้างที่จะรู้ใจกัน
อืม
แล้วก็มีจิตสำนึกที่ลึกๆแล้วเราห่วงใยกัน ทุกคนเป็นห่วงหัวหน้าอะไรจังเมื่อคืนเนี่ย
อืม
บางทีเราคนคือคือเข้ามาลูกน้องเนาะเพิ่นเพิ่นก็ห่วงอยู่ล่ะ แต่บางทีอ่ะเดินผ่านเนี่ยหัวหน้าเป็นไดได้นอนบ่ครับจังซี้เขาก็รู้สึกแบบ
ดีใจ
เออ
ดีใจ
เขารู้สึกแบบ เราก็ไม่อยากแสดงออกอะไรมากมายนะ แต่ว่าคือความรู้สึกลึกๆเขาอะขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า